สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การประชุมเปิดตัวโครงการจัดทำบัญชีทุนทางธรรมชาติ เพื่อการตัดสินใจเชิงนโยบายครับ เพื่อสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับกันในหัวข้อรักษาทุนทางธรรมชาติ เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน ผมบีเบนซ์พงศธรครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ ขออนุญาตแจ้งทุกท่านนิดนึงครับ ป้ายชื่อที่ทุกท่านได้รับมาในวันนี้นะครับ อยากให้เก็บเอาไว้หลังจากงานในวันนี้ ถ้าพลิกที่ดูที่ด้านหลังจะมี คิว อาร์ Code นะครับ คิว อาร์ Code นี้ทุกท่านสามารถที่จะสแกนเข้าไป แล้วก็ดูอัปเดตโครงการหลังจากนี้ได้นะครับ ท่านอยากดูตอนไหนว่าอัปเดตโครงการเป็นอย่างไรแล้ว สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เข้าไป แล้วก็อัปเดตโครงการได้ในทันทีนะครับ หลังจากนี้ ขออนุญาตเล่านิดนึงครับว่าสำหรับงานในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของทุนนะครับ ทุนเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเงินทองครับ ไม่ใช่เรื่องของแรงงานครับ เราจะมาพูดถึงทุนที่เป็นทุนธรรมชาตินะครับ ทุนนี้ครับอยู่ในรูปแบบของ ภูเขาครับ ทะเลครับ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ครับให้กับประเทศของเราอย่างมหาศาลนะครับ หรือแม้กระทั่งผืนดิน แร่ธาตุและก็น้ำครับที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญต่ออุตสาหกรรมการเกษตร ซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนไทยนะครับ ทุกวันนี้ครับทุกท่านได้เห็นความเสื่อมโทรมของทุนธรรมชาติรอบตัวครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ส่งผลให้ ธุรกิจและก็สังคมต่างๆครับเผชิญกับความเสี่ยงในหลาย ๆ ด้านด้วยกัน ดังนั้นวันนี้ครับทุกท่านได้มารวมตัวกันครับในโครงการจัดทำบัญชีทุนทางธรรมชาติ เพื่อการตัดสินใจเชิงนโยบายสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ วันนี้จะมาเปิดเผยข้อมูลครับแล้วก็จะมาเปิดเผยเรื่องราวของการบริหารจัดการนะครับและการกำหนดนโยบายที่จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนั่นเองนะครับในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตให้ ทุกท่านนะครับได้ทราบ ข้อมูลดีๆนะครับแล้วก็เป็นการกล่าวรายงานจากผู้อำนวยการกองจัดการ กองจัดการความหลากหลายทางชีวภาพ ดร ดรจิตตินันท์เรืองวีรยุทธ์นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็จะมาพูดถึง การเปิดประชุมอย่างเป็นทางการ แล้วก็มีการกล่าวปาฐกถาพิเศษครับในหัวข้อความสำคัญของทุนทางธรรมชาติต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับในโอกาสนี้ขออนุญาตขอเชิญนะครับผู้อำนวยการกองจัดการความหลากหลายทางชีวภาพขอเสียงปรบมือต้อนรับดรจิตตินันท์เรืองวีรยุทธ์ครับขึ้นกล่าวรายงานครับ
เรียนท่านรองเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านจิรวัฒน์ รัตติสุนทร ท่านผู้แทนโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ ท่านหัวหน้าโครงการมูลนิธิสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาแห่งประเทศไทย รองศาสตราจารย์ดรอดิศ อิศรางกูร ณ อยุธยา ท่านวิทยากร ผู้แทนหน่วยงาน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของกองจัดการความหลากหลายทางชีวภาพ สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอขอบพระคุณท่านรองเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านผู้แทนโครงการสิ่งสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในงานประชุมเปิดตัวโครงการจัดทำบัญชีทุนทางทุนทางธรรมชาติเพื่อการตัดสินใจเชิงนโยบาย สู่การปฏิบัติ ที่ยั่งยืนในวันนี้ โครงการจัดทำบัญชีต้นทุนธรรมชาติเพื่อการตัดสินใจในเชิงนโยบายสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นโครงการที่สผ.เป็นหน่วยงานเจ้าของโครงการและโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น อี พี เป็นหน่วยงานบริหารโครงการ และมีมูลนิธิสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ เป็นที่ปรึกษาโครงการ โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อมโลกหรือ เจฟ มีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการทุนทางธรรมชาติเข้าสู่การจัดทำนโยบาย และการดำเนินการของภาคเศรษฐกิจหลักทั้งในระดับท้องถิ่น ระดับชาติ และเพื่อส่งเสริมคุ้มครองและบรรเทาผลกระทบจากภาคการผลิตที่มีผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพ และการให้บริการของระบบนิเวศ โดยมุ่งเน้นในสองภาคส่วน ได้แก่ ภาคการท่องเที่ยว และภาคการจัดการน้ำ ซึ่งโครงการได้คัดเลือกจังหวัดกระบี่เป็นพื้นที่ดำเนินโครงการ เนื่องจากเป็นที่พื้นที่ที่มีความสำคัญ เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารครอบคลุมจนถึงพื้นที่ชายฝั่งทะเล ซึ่งมีความสำคัญต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ ซึ่งโครงการได้เริ่มดำเนินการอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับหลายภาคส่วน ซึ่งได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการกำกับโครงการ ประกอบด้วยผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งมีการจัดตั้งคณะทำงานระดับจังหวัด และมอบหมายให้ ที ดี อาร์ ไอ เป็นที่ปรึกษาโครงการ โดยโครงการจะเน้นการจัดทำนโยบายและการสร้างแรงจูงใจเพื่อสนับสนุนการบูรณาการทุนทางธรรมชาติ ทั้งที่เป็นระดับชาติและระดับท้องถิ่น เช่นเดียวกับการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และสร้างเครือข่ายในการบูรณาการทุนทางธรรมชาติในสองระดับ เมื่อสิ้นสุดโครงการจะได้บัญชีทุนทางธรรมชาติทั้งของภาคการท่องเที่ยว ภาคการจัดการน้ำของประเทศไทย ที่จะถูกนำไปบูรณาการสู่การจัดทำนโยบายทั้งในระดับชาติ และระดับท้องถิ่น อีกทั้งโครงการยังช่วยส่งเสริมให้เกิดความรู้ความเข้าใจและความตระหนัก เกี่ยวกับทุนธรรมชาติ ซึ่งนำไปสู่การใช้ประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติความหลากหลายทางชีวภาพ และบริการจากระบบนิเวศอย่างยั่งยืน นอกจากนี้โครงการยังสนับสนุนให้เกิดมีกลไกการตัดสินใจและการบริหารจัดการ ทรัพยากรธรรมชาติในจังหวัดกระบี่ บนฐานองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และมูลค่าทางเศรษฐกิจ ของแหล่งน้ำและระบบนิเวศทางทะเลและชายฝั่งอีกด้วย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญ ท่านรองเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กล่าวเปิดการการประชุม และปาฐกถาพิเศษเรื่องความสำคัญของทุนทางธรรมชาติต่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนายจิรวัฒน์ รัตติสุนทรครับท่านรองเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ ขึ้นกล่าวเปิดการประชุมอย่างเป็นทางการ แล้วก็กล่าวปาฐกถาพิเศษครับในหัวข้อความสำคัญของทุนทางธรรมชาติต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ
ได้ยินไหมครับ ได้ยินนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบ ขอประทานโทษ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ รวมไปถึงท่าน รองอธิบดี ท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับ รวมไปถึง ทุกๆท่านมีออนไลน์ไหม ไม่มี อ่ะเฉพาะที่นี่ก็กราบเรียนว่า ผม ยินดีแล้วก็เคารพพี่ๆทุกท่าน ที่กรุณา ให้เกียรติ ขอบคุณครับ ที่กรุณาให้เกียรติแล้วก็สละเวลาอันมีค่า มาร่วม งาน แล้วก็มาร่วมแชร์ ความ รู้ ร่วมแชร์ประสบการณ์ในงานที่เรากำลังจะทำ ก็กราบเรียนว่า สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ย มัน รุนแรงกว่าที่ หลายๆท่าน เข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนที่เรากำลังจะทำเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่ นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ โลก กำลังให้ความสำคัญ มากขึ้นกว่าเดิม ก่อนที่จะไปสู่ในรายละเอียดเนี่ยผมขออนุญาตทำความเข้าใจ กับสองส่วนก่อน ว่า เป้าหมาย ของการที่เราจะทำงานร่วมกันในวันนี้ มันมีอยู่สามเรื่อง เรื่องแรกนะครับเราจะต้องพยายาม สร้าง ปัจจัย หรือที่เราเรียกว่า ทุน ธรรมชาติ เพื่อที่จะ นำไปสู่ การสื่อสารให้กับระดับ นโยบายเนี่ย ทราบว่า ทุนธรรมชาติคืออะไร และมันมีความสำคัญอย่างไร อันนี้คือเป้าหมายแรกนะครับ เรื่องที่สอง ที่เราต้องการจะทำก็คือในเรื่องของ การบรรเทา ผลกระทบที่เกิดขึ้น จากภาคการผลิตที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย มันไปกระทบ อะไร ในเรื่องของ ทรัพยากรธรรมชาติ และในอนาคตผมก็กราบเรียนว่ามันอาจจะรวมไปถึง การ ที่มันเกิดผลกระทบในสิ่งที่เราผลิตไปกระทบทำให้ สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยด้อยค่าลงไป อันนี้เป็นเรื่องที่สอง เรื่องสุดท้ายผมฝากความหวังไว้ที่อาจารย์ดิษฐ์เนาะ ว่า เรา จะมีโรดแมป ในการทำงานตัวนี้อย่างไร จะมีเป้าหมายอยู่สามเรื่อง ถามว่า ทุนธรรมชาติคืออะไร ผมเรียก น้องๆที่เขาทำเรื่องนี้มาคุยเมื่อวานนี้ มาทำความเข้าใจกันว่า ทุนธรรมชาติคืออะไร ถ้าหากพี่ๆที่อยู่ในห้องนี้ ทราบแล้วว่าทุนธรรมชาติคืออะไร ก็ไม่เป็นไร แต่อาจจะมีอีกหลายๆท่านที่อาจจะยังงงๆเหมือนกับผม ว่าทุนธรรมชาติ มันคืออะไร ก็กราบเรียนว่า ในความเข้าใจของผมนะตอนนี้ ทุนธรรมชาติ คือ สิ่งที่เราจะ ใช้ ในการผลิต ที่เป็นเรื่องของทรัพยากร แต่ในการผลิตเนี่ยก็กราบเรียนว่า มันจะมีสองส่วนเนาะทุนธรรมชาติเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เราใช้ไปแล้วเราสูญเสียไป อันนี้คือตรงไปตรงมาเลยเราใช้ ทรัพยากรธรรมชาติในการผลิต แต่ มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่า ผลกระทบที่ทำให้ ทรัพยากรธรรมชาติมันด้อยค่าลงไป ผมมองว่ามันมีอยู่สองส่วนแต่วันนี้สิ่งที่โครงการนี้จะทำ เหมือนกับเป็นทุนธรรมชาติจริงๆ ตรงไปตรงมา แต่เดี๋ยวอาจารย์อดิตก็ต้องมาอธิบายผมจะอยู่ทั้งวันวันนี้ครึ่งวันเช้าเนี่ยผมจะอยู่ฟังแล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกับพี่ๆทุกท่าน ก็กราบเรียนว่าถามว่าทำไมก่อน เดี๋ยวสไลด์ย้อนกลับไปเลยยังไม่เข้าสไลด์เลย นะครับก็กราบเรียนว่า อยากจะย้อนไปนิดนึงว่า ให้เข้าใจกันง่ายขึ้นก็คือว่า ถ้าหากว่า เราไปดู กระบวนการผลิต จริงๆเนี่ย หรือ จี ดี พี จริงๆเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์อดิตก็คงจะไปพูดถึง ใน จี ดี พี จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ทุนทางทรัพยากรธรรมชาติ หรือไอ้ที่ทรัพยากรธรรมชาติที่สี่สูญเสียไปเนี่ย มันไม่ได้ถูกรวมอยู่ในการคิด ไม่ได้อยู่ในสมการของ จี ดี พี เพราะฉะนั้นตรงนี้เราคิดว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันจะเป็นตัวใหม่ที่เราอยากจะให้มันใส่เข้าไป อยากจะให้เขาเอาตัวเนี้ยไปคิดด้วย ว่าเมื่อเราผลิตสินค้าอะไรขึ้นมาตัวหนึ่งเนี่ยมันไปกระทบกระเทือนกับทรัพยากรธรรมชาติอย่างไร หรือมันทำให้เกิดการด้อยค่าของทรัพยากรธรรมชาติอย่างไร ตรงนี้เองเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารไปถึงระดับนโยบายว่าอยากจะให้เอาสิ่งนี้มาคิดด้วย ผมพูดแล้วก็งงกันไปอีก แต่ถามว่าทำไม ที่ต้องทำ อยากให้ไปดูเทรนด์โลกนิดนึงครับ เทรนด์โลกตัวนี้ ถูก พิจารณาโดย World Economic Forum ตัวเทรนด์โลกตัวนี้ เขาบอกว่า ในระยะ สอง ปีข้างหน้า ถ้าหากดูกราฟนะครับ ดูภาพประกอบเนี่ย มันจะแบ่งเป็น สี่ เรื่อง ที่เรากำลังจะเผชิญอยู่ในระดับโลก โลกนี้กำลังจะเผชิญอะไร ช่วง สอง ปีกับ สิบ ปี ฝั่งซ้ายคือสอง เอ่อ ฝั่งซ้ายคือ สอง ปี ตรงกลางนี่คือ สิบ ปีที่เรากำลังเผชิญ เขาแบ่งเป็น สี่ เรื่องครับ เรื่องแรกคืองานด้านสิ่งแวดล้อม เรื่องที่สองคือในเรื่องของ geopolitical ก็หมายความว่า ภูมิศาสตร์ที่มันจะไปกระทบกับการเมือง ผมยกตัวอย่างให้ง่าย เช่น เรื่องสงครามแย่งน้ำ เช่นเรื่องสงครามการแย่งทรัพยากร ตรงนี้จะเป็นเรื่องที่เขามีการพิจารณา เรื่องที่สามที่เขาพิจารณาก็คือในเรื่องของผลกระทบ ในเรื่องของสังคม เรื่องสุดท้ายก็คือในเรื่องของเทคโนโลยี ในเรื่องของการเป็น ที่ท่านคงเห็นปัจจุบันคือในเรื่องของ call center หรือเป็น cyber crime ทั้งหลายแหล่ ก็กราบเรียนว่าเทรนด์ในช่วง สอง ปีข้างหน้าเนี่ยท่านจะเห็นว่าสีเขียวๆเนี่ยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีอยู่ ห้า เรื่อง เราจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอยู่ ห้า เรื่อง แต่ในฝั่งขวาเนี่ยสิบ ปีข้างหน้าเราจะเผชิญ หก เรื่อง ที่สำคัญที่สุดมันคือลำดับ ท่านจะเห็นว่า สีเขียวๆมันถูกเลื่อนขึ้นมาเป็นเรื่องหน้าๆเรื่องลำดับต้นๆ เพราะฉะนั้นก็กราบเรียนว่าสิ่งแวดล้อม จะเป็น ภัยที่ เราจะต้องเผชิญ ในช่วงทศวรรษนี้ในอีก สิบ ปีข้างหน้า สองพันสามสิบ สไลด์ถัดไปครับ เรื่องที่สองที่ผมอยากจะกราบเรียน ก็คือว่า ท่านอาจจะมองไม่เห็น ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา ผมมีสองเรื่องที่อยากจะเรียนในเรื่องของสไลด์นี้ เรื่องแรก ถ้าหากดูทางฝั่งขวา ถามว่าทรัพยากรธรรมชาติที่ท่านกำลังจะใช้อยู่เนี่ย ในอนาคต สิบ ปีข้างหน้าทางฝั่งขวาเนี่ย มันจะหายไป เขาเชื่อกันว่า ในช่วง ก่อน ครึ่งทศวรรษเนี่ย มันจะหายไป ถามว่ามันหายไปอย่างไร ถ้าเล่าเนี่ยมันยาว ผมฝากท่านเรื่องหนึ่งแล้วกัน ฝากท่านไปดูสารคดีเรื่องหนึ่ง ถ้าหากท่านมีเวลา ในเรื่องของ breaking boundary จดให้ดีๆนะครับ ไปดูเรื่องนี้ ท่านจะทราบเลยว่าถ้าหากท่านดูสารคดีเรื่องนี้จบ ท่านจะรู้เลยว่าทรัพยากรธรรมชาติ เขาเรียกอะไร ทุนทางทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยจะหายไปได้อย่างไร กราบเรียนว่าไปดูเรื่องนี้ ในสาระสำคัญของสารคดีเรื่องนี้ มันมี wording คำว่า tipping point tipping point คือจุด ที่เราไม่สามารถจะย้อนคืนกลับมาได้แล้ว ในสารคดีเรื่องนี้เขาบอกว่า เก้า sector ที่หนุนโลกนี้อยู่เนี่ย มันมีอะไรบ้าง ตอนนี้เราก้าวข้าม tipping point ไปแล้ว สอง จุด แล้วเรากำลังจะข้ามอีกหนึ่งจุดนะครับ จุดแรกที่เราข้ามไปแล้วก็คือในเรื่องของ การใช้สาร ที่เป็นในเรื่องของไนโตรเจนกับฟอสฟอรัส สารเคมีที่เราใช้ในภาคการเกษตร ตอนนี้เราข้ามจุดที่เราจะหวนคืนกลับไปได้แล้ว เมื่อเราใส่ปุ๋ยลงไปในดิน เมื่อเรามีการใช้ฝนตกชะล้าง ทุกอย่างมันลงไปอยู่ในทะเล มันไหลลงไปรวมอยู่ในทะเล แล้วตรงนี้ท่านอาจจะสังเกตได้ว่าอาหารทะเลที่ท่านทานเข้าไป มีหลายบทพิสูจน์แล้วมีนิยามแล้วว่า พลาสติกเข้าไปอยู่ในชั้นเซลล์ของปลา เพราะฉะนั้นนี่ก็กราบเรียนว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้มีอนุภาคที่ฟุ้งกระจายอยู่ในชั้นบรรยากาศมากเกินไป รวมไปถึง climate change ซึ่ง หลายๆท่านคงจะทราบดีว่า มันเริ่มมีความรุนแรงและแปรปรวนมากขึ้น สารคดี เรื่องนี้จะตอบให้ท่านเห็นได้เลยว่าทุน ทรัพยากร หายไปอย่างไร ผมฝากเรื่องนี้เป็นประเด็นแรก สไลด์ถัดไปครับ เรื่องที่สอง ทีนี้เราจะแก้ไขปัญหามันยังไง ในเมื่อทุกอย่างเนี่ยมันถูกเชื่อมโยงสไลด์ไปเลยครับ มันถูกเชื่อมโยงไปหมด ในการแก้ไขปัญหาเนี่ย ทางเทรนด์โลกเอง ทางหน่วยวิชาการของโลกเอง เขาก็บอกว่าในการแก้ไขปัญหาเนี่ยเราจะต้องเข้าใจในเรื่องของ ปัญหาก่อน ซึ่งผมได้แจ้งให้ท่านทราบไปแล้ว เนื่องจากเวลาจำกัด ให้ท่านไปดูหนังเรื่องสารคดีเรื่องนี้ แล้วเราก็ต้องเชื่อมโยงในส่วนของ policy เข้าด้วยกัน มันจะคิดแยกเป็นส่วนๆส่วนๆเนี่ยไม่ได้ละ เรื่องที่สามก็คือเราจะต้องหาทางออก ที่มันสามารถตอบได้หลาย ๆ โจทย์ ก็กราบเรียนว่าวันนี้ในส่วนที่เราทำเนี่ยมันเป็นเรื่องของ biodiversity เป็นหลัก รวมไปถึงเรื่องน้ำรวมไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งมันเชื่อมโยงกันอยู่ในตัวเนี่ยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าที่เขา pick up เรื่องนี้ขึ้นมาก่อนเนี่ยผมเข้าใจเองนะเดี๋ยวอาจารย์อดิตช่วยตอบด้วยแล้วกัน ว่า ทำไมเราถึงเลือกน้ำ ทำไมเราถึงเลือกการท่องเที่ยว ผมก็เชื่อเลยว่าแบบที่ทาง Biofin บอกไว้ ว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยจะแก้ไขโดย ใช้กลไกเดิมๆให้หน่วยงานของรัฐ ทำงานคนเดียวเนี่ยมันไม่ได้ ทุกภาคส่วนทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ ทุกคนที่อยู่ในโลกนี้ต้องช่วยกันแก้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายจริงๆเนี่ย มันไม่ได้จัวพวกเราเองครับ เป้าหมายจริงๆอ่ะมันคือรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา ซึ่งเขาจะต้องเผชิญกับอะไรที่มัน มากขึ้นถ้าหากท่านไปดูเป้าหมายของแต่ละเรื่องไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายของ climate change ที่บอกเราจะเป็น สองพันห้าสิบ เราจะเป็น carbon neutrality หรือแม้จะเป็น สองพันหกสิบห้า เราจะเป็น net zero จี เอช จี emission เรื่องนี้มันชัดไปแล้ว ว่าเราจะแก้ไขเป็นเรื่องของปัญหา climate change อย่างไร นะครับ สองพันห้าสิบ ที่เป็น carbon neutrality ก็เรียนนิดนึงรายละเอียดก็คือว่าเราจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เท่ากับที่เราดูดกลับเขาถึงเรียกมันว่ามันเป็น neutral ถามว่าไอ้ไอ้คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันก็ไปทำในเรื่องของชั้นบรรยากาศทำให้เกิดโลกร้อนโลกแปรปรวน ซึ่งมันไม่ได้กระทบอยู่แค่น้ำท่วม หรือน้ำแล้งนะครับมันกระทบไปถึงภาคการเกษตรภาคการผลิต มันกระทบไปหมดว่าผล ตัว ผลผลิตที่เกิดขึ้นมันน้อยลงหรือมีความเสียหายมากขึ้น ตรงนี้เองต่างหากที่มันมีผลเชื่อมโยงไปรวมไปถึงการตั้งถิ่นฐานของคน แถวแถวชายฝั่ง พื้นที่มีการกัดเซาะ พื้นที่ ถูกทำลายไปเยอะ ประมงจับได้น้อย น้ำ มีมลพิษก็กลับเรียนว่ามันเชื่อมโยงไปหมด นะครับทีนี้มาดูในส่วนของความหลากหลายซึ่งเป็นเป็นแกนหลักที่จัดงานตัวนี้โดยท่านผอ.จิตินันท์เนี่ย ท่านก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลในเรื่องของความหลากหลาย เพราะฉะนั้นเองเราก็จะต้องพยายามเชื่อมโยงตัวนี้เข้าด้วยกัน เขาบอกเลยนะครับเขาบอกว่า ตอนนี้ เราผ่านไปแล้วสองคลื่น คลื่นลูกแรกคือโควิด สิบเก้า คลื่นลูกที่สองเศรษฐกิจถดถอยซึ่งเรากำลังเผชิญอยู่ คลื่นลูกที่สามที่กำลังจะซัดใส่พี่ๆทุกคนก็คือในเรื่องของ climate change และคลื่นลูกสุดท้ายที่เขาบอกว่ามันจะเป็นปฐมบทแห่งหายนะ ก็คือในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ ท่านลองจินตนาการนะ ถ้าสมมุติว่าความหลากหลายมันหายไปจากโลก หรือแม้แต่หมดไปบางเสี้ยวเนี่ย มันไม่ได้แค่หายไปตัวเดียวแล้วก็ใช้อย่างอื่นมาทดแทนได้ แต่มันจะกระทบไปหมด เหมือนกับอาจจะท่านไปดูหนังเรื่องหนึ่งที่บอกว่าถ้าผึ้งตัวสุดท้ายหายไป จะเกิดอะไรขึ้น มันกระทบไปหมดนะครับ แค่การผสมเกสรตัวเดียว ไม่น่าเชื่อว่ามันกระทบไปหมด ก็กลับเรียนว่าไม่ได้นิ่งนอนใจครับ เราในฐานะของสำนักงานนโยบายและแผนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยคืออะไร ถามว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับวันนี้ที่อาจารย์จะมานำเสนอให้เราทำ คือในสมการของ จี ดี พี เนี่ยมันไม่ได้มีการพิจารณาถึงต้นทุนในเรื่องทรัพยากรตรงนี้อยู่เลย เพราะฉะนั้นสผ.เองก็กำลังสร้างกลไกตัวใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ร่วมกับหลายๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง อยากจะให้ mainstream ในส่วนของกลไกที่เป็นเรื่องของทุนทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยทุนทางธรรมชาติเนี่ยเข้าไปอยู่ในสมการของการพิจารณาของผู้ผลิต ว่าในการผลิตถ้าท่านไปดูของเดิมๆมันก็จะมีอยู่ สี่ห้า เรื่องที่เกี่ยวข้อง ทุนที่ดิน ทุนเงิน คน แล้วก็วิธีการผลิตอะไรพวกนี้ พวก สี่ เอ็ม อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย แต่จริงๆแล้วเราอยากจะ mainstream ในส่วนของทุนที่เป็นเรื่องของทรัพยากรที่มันสูญเสียไป หรือเราใช้ทรัพยากรตรงนี้ไปเท่าไหร่ ท่านอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของ carbon footprint อันนี้คือสิ่งที่เราว่าถ้าเราใช้ผลิตตัวนี้มันจะเกิด เราจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเท่าไหร่ มันอาจจะมีในอนาคตอาจจะมี water footprint เนาะ ในอนาคตของประเทศไทยนะ water footprint มีอยู่แล้ว แต่ในประเทศไทยนะอาจจะยังไม่มีหรือไม่เป็นที่ยอมรับ เราใช้น้ำไปเท่าไหร่ในการผลิต ข้าวคุ้มค่าไหม เราผลิตข้าวมาเท่าไหร่ แต่เราใช้น้ำไปเท่านี้ เราต้องเสียเงินไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานเท่าไหร่ แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่จำเป็นนะ มันจำเป็น เพราะว่าน้ำมันก็เป็น multi-purpose เหมือนกันกับโครงสร้าง infra มันไม่ได้เป็นด้านนี้เนี่ย แต่ปัญหามันคือเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าสมดุล เท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าเพียงพอความมั่นคงในเรื่องของอาหาร เท่าไหร่ถึงจะเพียงพอกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ตรงนี้ต่างหาก ที่มันยาก ผมมองว่าการที่เราจะสร้างสมดุลของทุกๆตัวเนี่ย ประเทศไทยเองเนี่ย มันอยู่ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าหากเราจะไปสิ่งแวดล้อมสุดโต่ง ถ้าหากเราจะไปในเรื่องของงาน ที่เป็นในเชิงเศรษฐศาสตร์แบบสุดโต่ง ผมกราบเรียนว่าความยากมันอยู่ที่การสร้างสมดุลตัวนี้ สิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ย มันจะไปช่วยระดับนโยบายในการตอบโจทย์ เรื่องที่สองที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นอีกอันก็คือในเรื่องของ การปรับรูปแบบการผลิต ท่านจะเห็นว่าในยุทธศาสตร์ชาติ กำหนดไว้ว่า รูปแบบการผลิตในอนาคตเนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของ บี ซี จี ท่านจะเห็นว่าทิศทางในอนาคตเนี่ยสารสังเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นพลาสติก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เป็น innovation ใหม่ๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ในรายละเอียดของ invasive species ที่มีการโยกย้ายของตัว species เอง ไม่ได้ถูกรวมเข้ามา เขาจะให้ย้อนกลับไปถึงกระบวนการผลิตเดิมๆที่ผลิตจาก สารที่เป็นไบโอ นะครับ แล้วก็ใช้เทคนิคในเรื่องของการ circular ลดใช้ลดอะไรทั้งหลายแหละ เพื่อจะกลับจูงเข้ามา รวมถึงการ ใช้วัสดุที่เป็นสีเขียว ถามว่าเพื่ออะไร ตรงนี้ มันเพื่อ ให้ ปี สองพันห้าสิบ ซึ่งเป็น goal ของ คอป สิบห้า เนี่ย ที่เป็น Nature Positive กลับเรียนว่าสิ่งที่เรากำลังทำทำกันอยู่เนี่ย มันจะเป็นแนวคิดใหม่ ผมฝากพี่ๆทุกคน สุดท้ายครับว่าเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นไปสไลด์สุดท้ายเลยครับ สิ่งที่เราจะทำในวันนี้ สิ่งที่เราคิดที่จะทำในวันนี้ ตัวแรกเราจะสร้างเครื่องมือด้านนโยบายที่สะท้อนคุณค่าของความหลากหลายทางชีวภาพ ให้เกิดขึ้น เราจะไม่ไปแบบเดิมๆและที่เอาเงินเป็นตัวนำ ในอนาคตข้างหน้า ท่านจะเห็นว่ามีคำสามคำที่ว่า อี เอส จี Environmental Social แล้วก็ Governance จะเป็น factor หลักในการที่จะเป็น concept หลักในการที่จะเดินไปข้างหน้า อันนี้จะเป็นตัวแรกผมฝากอาจารย์ด้วยละกันนะครับ ส่วนที่สองที่อยากจะกลับเรียนว่า need กับ gap ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของทุนธรรมชาติคืออะไร ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่ฝากไว้ให้อาจารย์ช่วยดู แล้วเป็นไปได้หรือไม่ ว่าเราจะผนวก ทุนธรรมชาติเข้าไปในระบบเศรษฐกิจแล้วก็สังคมเพื่อให้ทุกท่านเนี่ย รับรู้ แล้วก็ช่วยกันทำ และที่สำคัญที่สุด สิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันไม่ได้เพื่อตัวเรา มันเพื่อลูกหลานของเรา ผมฝากตรงนี้ไว้ มันอาจจะดูงงๆนะ แต่ผมก็เรียนว่า สิ่งที่ผมพยายามจะสื่อสารเนี่ย มันไม่ได้เพื่อตัวเราเอง มันเพื่อโลกแล้วก็เพื่อลูกหลานของเรา ผมก็กราบเรียนว่าหวังว่าการสัมมนาในวันนี้จะบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่ผมพยายามสื่อสาร และเดี๋ยวอาจารย์ทาง ที ดี อาร์ ไอ เนี่ยก็จะมาช่วยสรุปให้ฟังง่ายขึ้น ผมก็จะอยู่กับท่านถึงเที่ยงวันนี้ เพราะว่าดูช่วงหลังๆเนี่ยรอโหวตนายกเสร็จแล้วเดี๋ยวคงจะได้ทำงานกันหนักขึ้นนะครับ หวังว่าช่วงต่อๆไปเนี่ยหวังว่าพี่ๆทุกท่านเนี่ยคงจะช่วยกรุณาสรุป ช่วยกรุณา brainstorm ช่วยกรุณาให้ความเห็น ความเห็นทุกความเห็นเนี่ยมีค่าสำหรับการทำงานของโครงการนี้ ผมก็ฝากไว้แค่นี้ก็ขออนุญาตว่าให้การประชุมเนี่ยบรรลุเป้าหมายตามที่กำหนด แล้วขออนุญาตเปิดการสัมมนาในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านรองจิรวัฒน์ รัตติสุนทรครับรองเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม